ลากไส้ไอรักนรกนักโทษจำคุกที่ยังเดินสายหาเสียงแถมมี NGO และนักวิชาการคอยปกป้องให้ท้ายสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
King-โพธิ์แดงทุกท่าน
ขอเริ่มต้นปีใหม่นี้ด้วยเรื่องคนหนักแผ่นดินประจำปีที่ผ่านมา
หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนที่นี้ เป็นคนหนักแผ่นดิน
ซึ่งก็คือนางไอรักนรกสีหอเพราะอยากจะเอาศอกกระแทกกีแม่มจริงๆเลยเชียวเพราะช่วงปลายปีที่ผ่านมาอีหารากนี่แม่งฉวยโอกาสจากการที่อาจารย์บอยอานนท์โพสต์แฉกำพืชที่สะท้อนให้สังคมเห็นต้นกำเนิดความเชื่อในจิตใจของมันไงพี่น้องมันกับพวกก็ฉวยเอามาโจมตีจารย์บอยไปว่า
ไปดูถูกชาติกำเนิดของมัน
ถุยคืออยู่ดีๆก็ไม่มีใครเขาไปดูถูกชาติกำเนิดของมึงหรอกแต่เพราะมึงทำตัวเป็นเชื้อร้ายในสังคมมาตลอดไงละอีหานวันนี้คิงจึงเลยขอทบทวนความระยำของนางนี่ให้พวกเราได้ฟังกันอีกทีว่าในอดีตอีหานนี่มันก้าวล่วงอะไรไว้บ้างจนโดนศาลตัดสินจำคุก6 ปีแถมยังหน้าด้านเดินสายหาเสียงเรียกคะแนนให้พรรคส้วมของมันอยู่อีกคิงเอาเนื้อหาความผิดของมันจากข่าวสารอาญานะจ๊ะพี่น้องพวกเราลองดูตามภาพก็ได้คิงสรุปให้ฟังไปด้วยมันให้ร้ายเรื่องวัคซีนมันโพสต์ว่าพระองค์เป็นทรราชเป็นฆาตกรแล้วยังรีทวิตข้อความที่ว่าเราจะไม่เป็นไทยจนกว่ากษัตริย์จะถูก เท่านั้นยังไม่พอพี่น้องมันยังเคยโพสต์ด่าว่าไว้อีกหลายโพสต์เช่นอีกไม่นานก็ตุยแล้วแช่งอยู่แถมในอดีตอีไอก็เคยก้าวล่วงถึงในหลวงร.9ไว้หลายต่อหลายครั้งหนักที่สุดที่มันโพสต์ดูหมิ่นดูแคลนอดีตพระมหากษัตริย์ไทยเอาไว้ตามภาพที่คิงโชว์ให้ดูกันเลยพี่น้องแล้วพออีไอปลุกกระแสโจมตีจานบอยอีเจี๊ยบอมแรดก็รีบออกมาโหนฟาดทันทีด้วยการโพสต์เอาไว้ว่ามันนั้นอดกั้นกับจานบอยมามากถุยแล้วมึงคิดไหมว่าอีเจี๊ยบว่าคนรักสถาบันเขาต้องอดกั้นกับพวกมึงพรรคของมึงมานานขนาดไหนนอกจากนี้ยังมีไอ้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกมาแถลงการให้สถาบันนิด้าสอบจริยธรรมจานบอยแล้วขอให้ตำรวจสอบสวนสืบสวนว่าเป็นการคุกคามทางเพศด้วยหรือไม่อ้าวไอ้เฮ่ตอนที่ไอ้ดูหมิ่นทำร้ายสถาบันพวกมึงนั่งหำหดกันอยู่ไหนวะฮึส่วนไอ้สถาบันนิด้าที่บ้าจีออกมาขยี้ซ้ำจานบอยตอนพระมหากษัตริย์ไทยโดนบิดเบือนดูแคลนใส่ร้ายมึงเงียบกันทั้งสถาบันเลยกูเห็นก็มีแต่จานบอยคอยออกหน้าปกป้องสถาบันส่วนไอ้ผู้บริหารนิด้าก็มุดหัวอยู่รูไหนกันหมดก็ไม่รู้ถุยแล้ววันนี้พวกพรรคส้วมเน่าก็ใช้ยุทธวิธีเชิงยุทธศาสตร์โดยการให้นางไอที่ไม่ลงสสเขตไปเดินสายช่วยพรรคหาเสียงในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเพื่อให้นางไอสร้างราคาสร้างคะแนนสร้างพื้นที่ข่าวบนสื่อต่างๆทุกวันเพราะมันไม่ต้องหาเสียงในเขตบางบอนแล้วไง
ร่อนไปทั่วได้เลย
และนอกจากพยายามฟอกตัวด้วยการโจมตีอาจารย์บอยแล้วมันยังแถหน้าด้านๆไปอีกว่า
พวกมันนั้นไม่เคยด้อยค่ากองทัพ
อ้างว่าอยู่เคียงข้างทหารชั้นผู้น้อยมาตลอดแถมยังออกลูกแปลกใจซะอีกว่าพรรคมันเป็นพรรคเดียวที่โดนโจมตีถุยมึงนึกว่าคนไทยขี้ลืมใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยทั้งที่หลักฐานพวกมึงเคยพูดเอาไว้แม่มเกลื่อนโซเชียลเลยย้อนให้พวกเราดูกันก็ได้
เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
สมัยก่อนผมตัดงบประมาณทหาร
ก้าวไกลทำแน่ เพราะว่าตลอด 4 ปีที่ผ่านมาทุกคนถามว่ามึงทำได้เหรอตัดงบกองทัพพี่คะ 4 ปีที่ผ่านมาเราตัดไปได้แล้ว 30,000 ล้าน
ตนสำคัญมากก็ต้องแย้งครับว่าถ้าสำคัญมากก็ปฏิญาณไปเลยครับถ้าจะสั่งรวมแถวปฏิญาณได้ทุกวันอยู่แล้วไม่เห็นต้องใช้เงินสักบาทเดียวทำไมต้องใช้ถึง30 ล้านบาท
เรียกว่าเป็นชายชาติทหารอก3ศอกนะคะก็ตอนนี้ฉันให้เหลือแค่3นิ้วพอ
ทัพเรือเขารุกกันนะครับเขาไม่ได้ใช้เรือดำน้ำเขาใช้เรือประมงคุณไปดูเวียดนามกับจีนซ้อมรบกันจริงแต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจำนวนของพลทหารเยอะเท่าไหร่แสดงว่ากองทัพนั้นอ่อนแอมากเท่านั้น ทหารมีไว้ทำไม
คิงเชื่อเหลือเกินว่าพวกเราไม่ต้องการนักการเมืองทุจริตรัฐมนตรีสีเทาที่ปนบ้านผานงบเหมือนกันทั้งนั้นแหละแต่เรายังมีทางเลือกอื่นๆที่ไม่ต้องเอาอนาคตไปฝากไว้ในอุ้งมือคนแบบอีไอรักนรกสีหอกและพรรคพวกส้วมเน่าขนาดมันเป็นแค่ฝ่ายค้านนะเนี่ยแต่ผลงานความระยำที่พรรคมันทำให้เกิดขึ้นมากสักกว่าฝ่ายรัฐบาลถ้าหากพวกเราให้มันเป็นรัฐบาลรับรองได้ว่าประเทศไทยสังคมไทยบันเทิงใจบรรลัยไส้แน่นอนแม่ปะโทเอ๋ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ